เริ่มต้นศักราชใหม่วันนี้ 1 มกราคม 2566 นะครับ แน่นอนครับคุณผู้ชมครับ วันนี้รายการของเราจุใจ
อืม
จัดหนักจัดเต็มนะครับ ยาวไปถึง 4 ทุ่มนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เจอกันยาวๆนะครับคุณผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมา หลายคนตื่นมาไปทำบุญตักบาตรบางคนไปท่องเที่ยวก็ตื่นมารับแสงแรกของวันใหม่ของปีใหม่
อืม ใช่ค่ะ
ผมพาคุณมิ้นและพาคุณผู้ชมไปที่ผาชนะใดกันหน่อยครับ ดูครับคุณมิ้นคุณผู้ชม
โอ้โฮ
นี่ฮะภาพจากโดรนมุมสูง คนไปยืนริมหน้าผาเนี่ยเขารอดูแสงแรกที่จะขึ้นมา
สวยนะ
และเป็นแสงมงคลในปี
อืม
2566 โอ้โหทั้งสูงทั้งหวาดเสียว แต่ก็มีความสวยงามครับ บริเวณผาชนะใดที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มอุบลราชธานีครับ นี่คือภาพมุมสูงที่สวยมากคุณดูสิครับ ทั้งฝั่งไทยและฝั่งสปป.ลาวนะครับ มีประชาชนทั้งคนในพื้นที่และก็ต่างจังหวัดกว่า 2,000 คนครับ พร้อมใจกันไปรอรับแสงแรกของปีนี้ ปีกระต่ายทอง แสงสีทองพระอาทิตย์ส่องขึ้นมายามเช้า พ้นจากสันเขาจากฝั่งสปป.ลาวตอน 6:35 นาที เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาท่ามกลางอากาศเย็นๆ คุณเห็นไหมครับ เขาใส่ชุดกันหนาวกัน
ค่ะ
เมื่อเช้า 15 องศาเซลเซียสเองนะครับ
อืม
อิจฉาเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ในขณะที่อีกหนึ่งจุดครับ จุดชมวิวเสม็ดนางชีบูติกรีสอร์ทครับ พาลงใต้ไปที่ตะกั่วทุ่งพังงา คุณมิ้นคุณผู้ชมดูสิครับ สวยเหมือนภาพวาดไหม
จริงๆค่ะ
นี่นะฮะ คือมีทั้งแสงของพระอาทิตย์บวกกับขุนเขาและเกาะแก่งครับ
แล้วก็เมฆด้วยนะ
ใช่ครับ แล้วลมแรงด้วยนะเนี่ย
อืม
วิวแบบพาโนรามา 180 องศาครับ เห็นอ่าวพังงาอย่างสวยงามครับ ตอนนี้กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในพื้นที่พังงา นักท่องเที่ยวไปเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะ
ค่ะ
พ้นช่วงนี้แล้วก็ยังไปเที่ยวได้นะครับ เอาอีกหนึ่งจุดไปอีสานกันบ้าง พาไปภูเรือจังหวัดเลยครับ เมื่อวานนี้นักท่องเที่ยวกว่า 3,000 คน ไปกันที่อุทยาน เพื่อไปจับจองที่พักไปกางเต็นท์นอนบ้านพัก รอส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แล้วพอรุ่งเช้ามาดูแสงแรกของพระอาทิตย์ อุณหภูมิที่นี่อิจฉามากขึ้นไปอีกฮะ
ค่ะ
8 องศาเซลเซียสครับ
เลขตัวเดียวเลยอะ
โอ้โห เหมือนอยู่เมืองนอกเลยอ่ะ ทุกคนก็หยิบมือถือกันมาถ่ายภาพแล้วก็เนี่ยครับใส่ชุดกันหนาวกันคุณเห็นไหมเลข
อืม
8 นั่นน่ะ
ใช่ค่ะ
8 องศาเซลเซียสนะครับ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่สำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็คนในพื้นที่ภูเรือจังหวัดเลยนะครับ